สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับผมนายจอนที่เรานะครับ มื้อนี้ก็ ออกนอกพื้นที่ครับผมมา เขตอำเภอพิมายครับผมรถอีตุกครับ ผมนะครับจอดอยู่ทั้งหลังผมพุ่นแหละครับ ตอนนี้ก็ออกมาน้ำกัน3คนนะครับแล้วก็ สิมี ตามหลังออกมาอีก2คนนะครับคน อยู่แถวบ้านนะครับอยู่บ้านเดียวกันครับ รวมทั้งเบิดกับประมาณ5คนนะครับมื้อนี้ครับผม ออกมาเล่นธงนะครับผม นี่ครับ แถวบ้านกระชอน อำเภอพิมายครับผม กะไม้ก็โอเคเลยครับแถวนี้ว่าเป็น ทุ่งนากว้างนะครับเดี๋ยว รอลุ้นกันครับผมสิเป็นจังไดเดี๋ยวขอตัวไปใส่ก่อนนะครับผมเจอกันครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ กำลังสิค่ำครับผม โอเคเลยครับมื้อนี้ ไปครับเดี๋ยว ยางกลับครับผมแล้วก็ลุ้นไปน้ำนะครับว่าสิมีหลังใดติดบ่เนาะครับ ไปครับผม <laughs> พระสวดครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ เมืองนี้เป็นวัดครับผม อยู่ห่างจากผมกับประมาณจัก300 เมตรได้ครับผม ในกล่องอาจจะเบื้องไกลนะครับแต่ว่าของแท้นี่ไกลอยู่ครับ200-300 เมตรได้ครับผม เบิ้งเบ็ดไปฟังพระเทศไปครับผม ไปครับ มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม ปลาคอครับผม โตก็ใส่ได้อยู่ครับ กำลังย่างกลับมาเนาะครับผม เบิ้งครับ อึ๊บ นี่ครับผม โตก็ประมาณ ขีดหนึ่งนี่นะครับขีด2ขีดครับใส่นี่ ก็ถือว่าสวยงามเนาะครับผม ไปครับปลดกันแล้วลุ้นกันต่อครับผมอ้าวพี่น้อง ว่าดึงเบ็ดขึ้นมาหลุดจ่อยครับผม โอ้ย ไปครับว่าเป็นหยังครับผม เพราะว่ายังไม่ทันคำนะครับไปครับ ลุ้นกันต่อครับผม มาแล้วครับผม หวังว่าคงเสียบหลุดอีกเนาะครับตัวนี้ ปลาเข็งครับผมเข็งใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้องตัวงามเลยครับ ไปครับปลดก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวซ้ำร้อยตัวว่างหันครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้องก็ได้มา ตัวเดียวสำนันแหละครับผมจากการ ยามกลับเนาะครับผม เดี๋ยว รอลุ้นการยามเทียแรกเนาะครับผม กะ อีกจักชั่วโมงหนึ่งพุ่นละครับผม พักเมื่อยอย่าค้ากันครับผม รอลุ้นรอติดตามกันครับกับการยามรอบแรกครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม เจอกันครับการยามรอบแรกนะครับผม กำลังย่างไปนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผมว่ารอบแรกสิเป็นยังไงนะครับพี่น้อง ไปครับรอติดตามรับชมครับผม ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามนำด้วยครับผม ไปครับผม ตัวแรกครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาเข็งครับ โตงามๆพี่น้อง แต้มแรกครับผม ไปครับลุ้นกันต่อครับ มีโตครับผมพี่น้อง หลังที่มันหลุดไปที่แรกนะครับ เป็นปลาคอครับ ติดหญ้านะครับ นี่ครับผม ตัวงามอยู่ครับผม แต้มที่สองครับ ไปครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับ ยามเสร็จแล้วครับพี่น้อง ยังบ่มีหยังที่น่าตื่นเต้นเนาะครับกะได้มาสองตัวสำนันแหละครับผม ไปครับย่างกลับไปพักผ่อนไปกินข้าวที่รถครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนยามรอบสองครับผม ไปครับ ปิ้งปลาครับพี่น้อง ไปกินกับข้าวแลงครับผม ไหมไปแล้วตัวหนึ่งครับผม จักสิออกยามรอบสองยามใดพวกนี้ครับบ่รู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะครับ ปลาหมู่นี้กะพี่ชายผมได้มาเนาะครับผม มานำกันครับ พี่ชายผมได้รอบแรกมากะประมาณ5-6 ตัวพุ่นละครับผม ปลาคอหมู่นี้แหละครับ ผมก็ได้ตามที่เห็นแล้วครับ ไปครับกินข้าวกันครับพี่น้อง เบิ้งครับผม โตกบเซียนหลงครับ <laughs> โอ้บักใหญ่เลยครับ เนี่ยครับ สุดยอดครับผม สวัสดีครับ เจอกันอีกรอบครับผม หลังจากที่พักกินข้าวครับผม เซียนหลงอะได้มาหลายอยู่ครับ ได้ปลาคอครับ แล้วก็กบโตบักใหญ่เนาะ แล้วก็พี่ชายผมก็ได้อยู่เนาะครับ พี่ชายผมก็ได้ประมาณน่าจะ2 โลดอกครับปลาคอครับผม แต่ว่าผมก็ยังบ่หมานครับ <laughs> รอลุ้นต่อไปครับผม ไปครับ มีโตน้อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาเข็งครับผม แต้มแรกของรอบสองครับ คือว่าได้ปลาคอคือพื้นเนี่ยเนาะ พี่ชายผมก็ได้หลายอยู่ครับปลาคอ ไปครับลุ้นกันต่อครับผม มีโตครับพี่น้อง เป็นนี่ครับปลาเข็งใส่ใหญ่เลยครับผม ตัวงามเนาะครับใส่นี่ เบิ้งครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่แฮงไปครับลุ้นกันต่อครับพี่น้อง มีโตครับพี่น้อง นี่ครับผมปลาคอครับโตครับพอได้อยู่ครับผม นี่นะครับ โตกะงามอยู่ครับผม พอได้ป่นครับ ไปครับ ปลดเอาลุ้นกันต่อครับผม มาแล้วครับพี่น้อง ลูกปลาพันปลาครับผม <laughs> น้อยๆครับ โอ้ มีแต่รุ่นนี้ดิ ผู้อื่นได้มีแต่บักใหญ่ๆครับผม <laughs> ไปครับ ลุ้นกันต่อครับผม มาอีกแต้มหนึ่งครับผม ปลาค่อครับ นั่นครับพี่น้อง แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ มีคันงอครับผม เดี๋ยวไปปลดปลาค่อว่างหันกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นคันนี้กันครับผม ว่าโตสิอยู่บ่เนาะครับ คันนี้ก็บ่อยู่นะครับพี่น้อง ลงไปแล้วก็ไปเกี่ยวกับกอหญ้าครับผม ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผม ปลาค่อน้อยติดอีกแล้วครับ นี่ครับผม ทางนี้ครับ มีแต่รุ่นนี้ครับ <laughs> เอ้า หลุดจ้อย โอ้ย มันแหงบ่ได้อยู่ ยังมาหลุดอีก สงสัยบ่แม่นมื้อของผมครับมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ ตัวน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่น้อยๆครับผม เบิ่งตัวปลาครับ โอ้ย ไปครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เบิ่งปลาครับพี่น้อง อันนี้บ่แม่นผมได้เลยนี่ ของพี่ชายผมได้ครับผม ของผมมีแต่ปลาค่อน้อยๆครับ ปิดจ็อบครับผม คืนนี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับผม ว่างหันกะแวะใส่ในห้วยไว้ห้าหกหลังเนาะครับ บ่รู้ว่ายามเช้าสิเป็นจั่งใด รอยามมื้ออื่นเช้าครับผม ไปครับ พักผ่อนครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้าครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันยามมื้อเช้านะครับผม ไปครับ หายามเบ็ดกันเนาะครับผม ตอนนี้ก็ตี 5 นะครับ อากาศกำลังดี ไปครับผม ลุ้นกันครับ มาแล้วครับผม แต้มแรกครับ ในห้วยเนาะครับ ที่แวะใส่มื้อคืนหกหลังเนาะครับ ก่อนนอน งามเลยครับตัวนี้ ใส่สวยครับผม ปลาค่อครับ ว่างหันย่านหลุดเนาะครับ เลยจับเอาก่อนค่อยถ่ายครับผม ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผม นี่นะครับพี่น้อง ตัวงามเลยครับผม เป็นห้วยเนาะครับ ห้วยข้างถนนคอนกรีตครับผม ไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อครับผม
มีโตครับพี่น้อง
นั่นเนาะครับผม ปลาค่อครับ โตงามครับผม บ่รู้ว่าติดลึกบ่เนาะครับ ไปครับพี่น้อง ปลดกันครับผม แล้วลุ้นกันต่อครับ
มีดึงครับพี่น้อง มีดึงอีกหนึ่งตัว โอ้ย อย่าว่าหลุด เดี๋ยวสาวเบิ้งก่อนครับพี่น้องเงียบแล้วล่ะบัดนี้ โอ้เห็นตัวอยู่ครับพี่น้องอยู่กับกอเขานะครับเดี๋ยว ปลดกันครับผม นี่ครับแต้มที่3ของตอนเช้านะครับผม ใส่ครับ พอได้ปลดครับผม โอเคครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผม แต่ว่า น่าสิตายแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง ตายแล้วครับผม งามอยู่ครับตัวนี้ โอ้หลุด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  นี่ครับ แต้มที่4ครับผม ไปครับลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้อง กะได้มาซ้ำที่เห็นแล้วครับผม4แต้มนะครับแต่ว่าโต งามก็ช่วงค่ำก็อยู่ครับผม ช่วงค่ำกะเมียตัวน้อยๆนะครับตอนนี้กะ ถือว่าโอเคครับผม นี่เนาะครับพี่น้อง กะโตงามก็ช่วงค่ำอยู่ครับผม รอบเช้า4แต้มนะครับ กะพอได้ครับพี่น้อง ถึงสิบ่มันปานใดกะโอเคอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ไปครับพี่น้องสรุปผลงานก็ได้ส่ำนี้แหละครับผมสำหรับมื้อนี้ พามาเบิ่ง ผลงานของทีมงานครับผม โอ้นี่นะครับ อันนี้ของคู่เกมครับ ประมาณ2 โล 3 โลมั้งนี่ ปลาคอครับผม นี่ครับโอ้ หมึกนี้ไหม ผลงานเซียนหลงครับ ได้หลายอยู่ครับผม เมื่อคืนก็ได้กบใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ไปครับผม คุณครับอีกผู้หนึ่งกำลังมา คุโดครับผม รถคุโดโซโตครับผม <laughs> กำลังทำการเคียงโซ่นะครับ ระวังกลับบ้านครับผม ทีมงานสั่ง <laughs> ไปครับผม ได้ประมาณ8 โล 9 โลพุ่นละครับทั้งเบิดครับ นี่ครับผม เบิ่งโตปลาครับ
ตัวนี้เอามีดฟันเอากินเอา
ไหน บ่รู้
หัวบาน
หอยเกียมหรอนะ นี่นะครับผลงานทั้งเบิด
ลูก
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมเดี๋ยว เจอกันรอบหน้าเนาะครับผมกะ รอเบิ่งครับผมว่าสิไปทางไหนเนาะครับ หาอยู่หากินที่เก่าเลยครับพี่น้อง ไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ